รถนำเที่ยว เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ กรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์กำลังจะวิ่งผ่าน สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สอง ก็จะต้องเลี้ยวเข้าทางหลีกเช่นกัน เพราะเนื่องจากตอนนี้งานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ฉะนั้นรถ ทุกขบวนที่ทั้งผ่านและจอดสถานีบ้านโป่ง ก็จะ ต้องใช้ ทางที่มีชานชาลาหมดครับ